เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยพวกผมการ ZealotsX Mobile วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ เป็นคลิปที่เข้ามาชี้แจงแล้วก็เข้ามาอธิบายครับ เนื่องจากด่ากันเละเทะนะครับ ผมกลัวลืมครับ ในระหว่างนี้ช่วงเวลา สิบโมงจนถึงปัจจุบัน สิบเอ็ดโมงกว่าเนี่ย ก็มีการแจกโค้ดมาในช่วงตอนแรก สิบโมง แล้วผมมาโพสต์ตอน สิบโมงสิบห้า นะครับ โพสต์ไปใน YouTube ด้วย ว่าเฮ้ย แม่งแจกเงิน หกสิบสี่ เอ็ม โอ้โห ทุกคนรีบกรอกเลย ผมแท็กไปปุ๊บ ผมติ๊กบอกใครกรอกได้แล้ว กดติ๊กถูก มีคนติ๊กไป หกสิบสอง คน สักพัก คนด่าเต็มเลยครับ หมดเร็วจังจะแจกทันไหมโดนยึดคืน แล้วตอนนี้ในแชท Discord เราเนี่ย ก็ด่ากันเละเทะแบบนี้นะครับ ด่ากันเละเทะ ไอคนโพสต์เนี่ย ดันเป็นมาดาระ <laughs> ก็เลยด่ากัน แล้วก็ด่า โอ้โห ผมไม่ไหวครับ เห็นคุยกันเยอะ ผมก็เลย เอ่อ มาทำคลิปให้หน่อยว่าเหตุการณ์เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคนจะลืม แล้วก็มีคนแปะว่าเงินดาว อาร์ เอ็ม ซี เรื่องของเรื่องมันคือยังไงรู้ไหมครับ อ่ะ ใน Discord เนี่ยมีอธิบายทุกอย่าง เพราะว่าตอนแรกได้เงินมา หกสิบสี่ เอ็ม แต่หลังจากนั้นเนี่ยก่อนจะมาเป็นภาพเนี้ย เห็นไหม ได้โมล่าคอย หกร้อย กว่าอัน บางคนใช้ไปก็เหลือแบบติดลบแทนนะครับ ถามว่ามันเพราะอะไร บางคนใช้เงินไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ผมให้ดู นี่ เงินกลายเป็นติดลบแทน เพราะว่าทีมงานริบคืนครับเนี่ย มีโหแต่ละคนเงินติดลบหมดเลยครับเนี่ย คนนี้ก็ติดลบ คนนู้นก็ติดลบ บางคนเอาเงินไปซื้อม้ามา <laughs> ไปซื้อม้ามาขี่ ไอ้เหี้ย เงินติดลบนะครับ ถามว่าเพราะอะไรก็อ่ะ ผมโพสต์ไว้ใน Discord ตอนแรกเนี่ย แปะมาเสร็จ นี่คือหลักฐานนะ หลักฐานก็คือไอ้ <coughs> เจ้าของโปรไฟล์ที่เป็นรูปมาดาระเนี่ย <coughs> เขาประกาศว่า โอเค แจกโค้ดรับไปเลย ครบรอบ หก เดือน โค้ดตุ๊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 ดก็คือโค้ดที่ผมแปะใน Discord นั่นแหละ Deadline วันที่หนึ่ง September ก็คืออีกนาน แต่ว่า Limited Quantity ก็คือจำนวนจำกัดนั่นแหละ แต่พอกรอกไปมันออกมาเป็น หกสิบสี่ เอ็ม ก็ใครกรอกทันกดก็มีคนกรอกทันกรอกไม่ทันอยู่ เจ็ดสิบกว่าคน ตอนที่ผมโพสต์อะนะ สักพักทีมงานประกาศว่า เฮ้ย นักผจญภัยทุกท่าน โค้ดเรามันมีความผิดพลาด รางวัลมันไม่ตรง เพื่อไม่ให้กระทบต่อบัญชีคุณ เราเอาไอเทมออก แล้วถ้าคุณเอาเงินไปใช้ คนนั้นจะติดลบทันที อ่ะ เรากลับไปอ่านแชท เพื่อนๆใน Discord นะ เอ้ย นะครับ ก็จะเห็นว่าติดลบกันหมด แล้วก็มานั่งด่ากันเละเทะนะครับ ตอนนี้บางคนบอกเลิกแล้ว ติดต่อนู่นนี่นั่น แล้วก็มีการผมก็แซวเรื่องมาดาระ อันเรื่องราวมันก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แบบนั่งคุยอะไรกันเยอะแยะว่ายังไง คือจะแก้ปัญหายังไงดี ผมก็ทักไปหาทีมงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ในระหว่างนี้ทีมงานก็ยังไม่ได้ตอบ ผมก็มานั่งอ่านนะ แล้วก็สักพักก็เริ่มตีกันเองบ้างนะครับ แต่ผมก็พยายามเล่นมุกตลกขบขันโดยการแบบแซวเรื่องมาดาระนะ เพราะว่า ไอคนโพสต์เนี่ยมันคือคนนี้ครับ แล้วมันแบบใช้รูปหน้าเป็นมาดาระไง ผมก็เลยถามทุกคนว่า <laughs> ทุกคนว่ามาดาระทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ย คนก็แบบ เออ มันจะทำไง ก็คือผม ผมไม่รู้นะ คือเขาอ่ะจะไม่ได้เป็นคนทำโค้ด เขาอาจจะเป็นแค่คนโพสต์เฉยๆ แต่ว่า ตอนนี้เขาชิบหายแล้วอ่ะ เพราะว่าเขาโพสต์โค้ดไปแล้วมันวุ่นวายกันทั้งเซิร์ฟ คนไทยแต่ละคนก็ไม่พอใจนะ เพราะว่าเนี่ย เงินมันติดลบแล้วเขาใช้เงินไปแล้ว แล้วพอใช้เงินไปแล้วเนี่ย ถ้าทุกคนติดลบเป็นร้อย เอ็ม จากการที่ใช้เหรียญแมวนะครับ เนี่ย ดีใจด้วยเป็นหนี้กันทั้งเซิร์ฟ คือตอนนี้ทุกคนเป็นหนี้หมดแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเข้า ไอ ดี ผมให้ดู ตอนนี้ก็ อ๋อไม่ใช่ ผม ไอ ดี ผมเงินผมเงินผมไม่ติดลบ ผมมีเงินเยอะ กว่าไอ้ที่มันแจก อืม นะ ตอนนี้ทุกคนก็เลยพยายามจะคุยกันว่ายังไงนะ กลายเป็นสักพักก็เลยผ่อนคลายกันเอง แต่ว่าเนี่ยครับ หลักฐานการโพสต์เนี่ยมันหายไปแล้วก็ โพสต์มัน หลักฐานมันคนโพสต์มันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันโพสต์ว่าเป็นครบรอบหกเดือนนะครับ ก็ ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างอ่ะว่าจะจะให้เขาชดเชยยังไง เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าทีมงานอ่ะ ถ้าเอามุมมองผมนะ ทีมงานมันคิดอยู่เว้ยว่าเหี้ยละ ทำไงดีวะ เราจะชดเชยยังไงดีอ่ะผมเข้าไปห้องเอ่อแจกโค้ดอีกรอบ แม่งแจกอะไรขนาดนี้แจกทั้งอันนี้ หกสิบสี่ เอ็ม ใช่ปะมันมีโมล่าคอยเหรียญทองอีกอ่ะถ้าผมกดเครื่องคิดเลขเนี่ยอะถ้ากดเครื่องคิดเลขเลยอ่ะ หกสิบสี่ เอ็ม ใช่ป่ะ เนี่ย หกสิบสี่ เอ็ม ทดไว้ก่อนนะ เหรียญโมล่าโคคอยเนี่ยหกร้อยสามสิบเหรียญ เหรียญละ สองแสน ทุกคน คูณไปเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบหก เอ็ม บวกอีก หกสิบสี่ เอ็ม อืม เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม ยังไม่นับของอย่างอื่นอีกนะ พวกแบบว่าไอหินอัพขั้นฟรีอะไรอย่างเงี้ย รวมมันรวมๆมาผมว่าประมาณ สองร้อย เกือบเกือบ สองร้อย เอ็ม ถูกไหมทีมงานกำลังคิดแล้วว่าไอ้เหี้ย แต่ผมบอกเลยนะ ถ้าทีมงานใจใจอ่ะก็อัดเงินเป็นโค้ดใหม่มา แล้วก็ ให้ที่มันติดลบมันจะหายนึกออกปะมันแก้ง่ายมากทุกคน ไอเราเป็นคนพูดเรารู้แก้ง่ายมาก เอาโค้ดเนี้ยกรอกทับเข้าไป ทุกครั้งที่ติดลบจะหายหมดเลย เงินที่ใช้ไปก็จะได้คืนมา แต่ มันเป็นการแจกที่มหาศาลไปผมเดานะทีมงานก็เลยคิดนิดนึงแต่ตอนเนี้ย คนมันเฮโลโวยกันแล้วมาแจกโค้ดแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยระหว่างนั้นมันก็มาแจกโค้ดเนี่ยอ่ะดิสผมปักไว้ใต้คอมเมนต์นะ เนี่ย โค้ดปลอบใจเนี่ยมันไม่ใช่ คนด่ากันอยู่เละเทะเผลอๆเลิกเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ ในช่องแชทก็เป็นเอกฉันท์น่ะว่าเฮียไม่มีใครพอใจหรอกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมงานก็ต้องแก้โดยด่วนอย่างน้อยไม่รู้จะทำไงแหละแต่ต้องทำให้มันไม่ติดลบ แล้วก็ให้ทุกคนเขาเล่นเกมต่อไปได้หรือซื้อใจด้วยการแจกโค้ดเดิมนะแต่เป็นจำกัด จำกัดวันแทนไม่ใช่จำกัดปริมาณ อ่าไม่งั้นคนก็ด่ากันอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะนะเพราะฉะนั้น ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมรีบอัดคลิปให้กลัวลืม ก็เดี๋ยวไปคุยกันในดิสต่อนะครับเจอกัน